ตำนานพสุธาแห่งศรัทธา ในอดีตกาลเนิ่นนานมาแล้ว เกิดแผ่นดินอันสงบร่มเย็น นามว่าพสุธา ที่ผู้คนดำรงชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ภายใต้การปกครองของพระเจ้าอาทิตยราช ผู้ทรงธรรมและเปี่ยมเมตตา แต่เมื่อกาลเวลาได้ล่วงเลย สรรพสิ่งย่อมเปลี่ยนไป พระองค์เริ่มแก่ชรา สุขภาพถดถอย และภัยธรรมชาติก็เริ่มแผงฤทธิ์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ฝนตกไม่เป็นฤดู แผ่นดินแห้งแล้ง ผลผลิตเสียหาย ผู้คนอดอยาก หวาดกลัว และบางกลุ่มเริ่มหันหลังให้คุณธรรม เพื่อแลกกับพลังจากสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ พระองค์เรียกประชุมราชมนตรีและตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า เหตุใดเล่าแผ่นดินจึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ หรือว่าคำทำนายในตำราโบราณจะเป็นจริงขึ้นมา ในคัมภีร์ทองคำโบราณซึ่งเก็บไว้ในหอสมุดหลวงได้บันทึกไว้ว่า เมื่อแสงแห่งศรัทธาถูกบดบัง ธาตุทั้งสี่จะบิดเบี้ยว หากผู้ถือแสงไม่บังเกิด แผ่นดินจักมอดม้วยด้วยมือเงามืด พระองค์ทรงธิดาเพียงองค์เดียว เจ้าหญิงสุริยันจันทรา ไปปรึกษากับปู่คำลือ ฤาษีเฒ่าผู้สื่อสารกับดวงดาวมาช้านาน ดวงชะตาของเจ้า ถูกลิขิตไว้แต่เกิด เจ้าคือผู้ที่ถือศีลแห่งศรัทธา ที่จะกู้คืนธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ จากเงามืดที่ชื่อว่า อสูรราหู ข้าจะไม่ลังเล หากศรัทธาของผู้คนคือสิ่งที่จะฟื้นฟูพระสุธา ข้าพร้อมจะเดินทาง แม้แต่ฝ่ากองเพลิง หรือน้ำแข็งหนาวเหน็บ การเดินทางเริ่มต้นจากหุบเขาหินสีเลือด สู่ป่าหิมะวิญญาณ ผ่านวิหารสายลมร้องไห้ จนถึงทะเลเพลิงนิรันดร์ ในแต่ละด่าน เจ้าหญิงต้องฟื้นฟูธาตุด้วยศรัทธาจากผู้คน ไม่ใช่พลังเวท ที่หมู่บ้านณริมภูเขา เจ้าหญิงพบชาวบ้าน ที่นำสัตว์บูชายัญ ให้อสูรราหู เพื่อให้ฝนตก การเสียสละเช่นนี้ไม่ใช่ทางลอด แต่คือทางมืดที่อสูรต้องการให้พวกเจ้าหลงกล แล้วเราจะควรเชื่อในสิ่งใด ในเมื่อคำภาวนาไม่เคยช่วยเราได้เลย จงเชื่อในสิ่งที่ดีงาม แม้ยังไม่เห็นผลทันที ศรัทธาไม่ได้เปลี่ยนสิ่งภายนอกในทันใด แต่มันเปลี่ยนหัวใจคน เมื่อหัวใจคนเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนตาม อสูรราหูปรากฏกลาง พายุฝุ่นดำ เสียงคำรามสะเทือนแผ่นดิน ฮ่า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  แสงแห่งศรัทธา อ่อนแอนัก เจ้ามนุษย์จอมเพ้อฝัน เจ้าจะสู้อะไรกับความจริงของความกลัว ข้าอาจกลัว แต่ข้ายังเชื่อ และข้ายังมีหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ นางยืนหยัดกลางสายลมและฝุ่นผง ดึงพลังจากคำสวดของเด็กเล็กจากดวงตาของแม่ที่กอดลูก และจากชาวบ้านที่เริ่มร่วมกัน เพาะเมล็ดพันธุ์อีกครั้ง เมื่อธาตุทั้งสี่ฟื้นคืน วิหารแสงกลางพระสุธาปรากฏขึ้นจากแผ่นดิน นั่นคือสถานที่ต้องเผชิญหน้าอสูรเป็นครั้งสุดท้าย ราหู เจ้าคือความกลัว ความไม่เชื่อ ความสิ้นหวัง ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าครอบงำหัวใจของผู้คนอีกต่อไป เจ้าคิดว่า แสงเพียงหนึ่งจะสู้เงาได้หรือ <laughs> แสงแห่งข้าไม่ใช่ของข้าเพียงผู้เดียว แต่เป็นของพระสุธาทั้งผืน แสงศรัทธารวมจากหัวใจ ผู้คนระเบิดเป็นลำแสงสีทอง ขับไล่อสูรให้กลายเป็นเถ้าธุลี หลังชัยชนะ แผ่นดินพระสุธากลับมาอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผู้คนปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ด้วยความรักและความเชื่อมั่น ทุกปีจะมีงานพิธีแสงศรัทธาที่เด็กๆร้องเพลง แห่งความหวัง และผู้ใหญ่จะเล่าเรื่องเจ้าหญิง ผู้กู้แผ่นดินจากเงามืด พระเจ้าอาทิตยราช สละราชบัลลังก์อย่างสงบ และเจ้าหญิงสุริยันจันทรา ได้กลายเป็นราชินีแห่งศรัทธา ผู้เป็นที่รัก จากตำนานนี้ แสงเล็กๆที่เริ่มจากหัวใจหนึ่งดวง หากแบ่งปันไปยังคนรอบข้าง ย่อมสว่างพอจะขับไล่เงามืดได้ทั้งแผ่นดิน ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ